สวัสดีครับ ผมนายจิระเจตน์ สวนอนันตภูมินะครับเลขที่นักศึกษา 1165104006432นะครับ จะมาทำข้อสอบ Database Final ข้อที่ 2 นะครับ โจทย์บอกว่าให้เราแสดงข้อมูลของคนที่เช่าวิดีโอมากครั้งมากที่สุดนะครับ เรียงลำดับจากมากไปน้อยครับ คนที่เช่ามากครั้งมากที่สุดครับ ก็ต้องดูที่ rental นะครับ แล้วก็ data นะครับ แล้วก็ดูตรง customer ID นะครับ คนที่เช่ามากครั้งที่สุดคือรหัส 200334 นะครับ ก็มาที่ customer นะครับ 200334 คือคุณบาวอามิเกลนะครับ เราลองทำกันเลยครับ ใช้รหัส select ครับ ใช้คำสั่ง select ครับ แล้วก็ เราจะตั้งชื่อตรงนี้ว่า C นะครับ ที่คือ customer นะครับ แล้วให้ customer name ชื่อว่า C ครับ จะไปเขาจะทำการเขากับ customer ID ครับ โดยจะให้ customer ID ชื่อว่า R ครับ customer ID แล้วก็ as นะครับ ฝากไปที่ total rental นะครับ ฝากไว้ก่อนเพื่อจะเรียกมาใช้ทีหลังนะครับ จากนั้น from ครับ มาจากตาราง customer นะครับ customer C ครับ นั้นเราทำการ join กันครับทำการ join นะครับ เอาตารางของ customer name customer ID มา join กันนะครับ join ช่อง R นะครับ แล้วก็ on C on กับ C ให้ C customer ID ครับ customer ID เท่ากับ R customer ID เหมือนกัน จากนั้นเราทำการ group by นะครับ จัดกลุ่มของ customer ID และ name นะครับ By C customer ID ก็ C customer name จากนั้นเราทำคำสั่งให้รันจากมากไปน้อยนะครับ โดยใช้คำสั่ง order by ครับ order by order by แล้วก็เรียกตัวนี้มาครับ total rental ครับที่เราฝากไว้ total ช่อง แล้วก็จากมากไปหาน้อยครับ ใช้ตัวคำสั่ง DESC นะครับ นี่ครับ คุณบาวมิเกลเป็นคนที่เช่ามากสุดนะครับ ขอบคุณครับ